หลังจากที่ทางเพจไทย Biohazard ที่เพิ่งทำช่องมาได้เดือนเดียวก็สามารถทำยอดผู้ติดตามไปมากกว่า 1,000 Subscribe แล้ว ผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางเพจและทางช่องด้วยนะครับแหม่อิจฉาจริงๆเลยนะทำแป๊บเดียวได้พันกว่าคนแล้ว ต้องยอมรับว่ามันทำให้ผมเนี่ยเกิดแรงฮึดขึ้นอีกครั้งที่จะมาเขียนคอนเทนต์ดีๆกับเขาบ้าง หลังจากที่ทำแต่คลิป Unbox มานานเป็นเดือน แล้วนะธรรมดาคนมันมีของเล่นเยอะก็อย่างเงี้ยอยากจะเอามาอวดกันบ้าง แน่นอนเรื่องที่ผมสนใจมากที่สุดจากเกม Resident Evil ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องปืนแน่นอนนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมอยากจะมาจัด 5 อันดับปืนพกในดวงใจจากเกม Resident Evil มาดูซิว่ามีปืนพกที่คุณชอบติดอยู่ในลิสต์บ้างหรือเปล่า ไปดูกันเลย อันดับที่ 5 ช่วงปี 2001 เป็นยุคที่ผมกำลังตื่นตาตื่นใจกับการมาถึงของเกม Resident Evil Code Veronica ในเครื่อง PlayStation 2 อยู่นะครับ แน่นอนตอนนั้นผมไม่มีปัญญาหาเครื่องมาเล่นหรอก จะมาเล่นอีกทีก็เอาตอนโตไปเลย และใช่ครับ สิ่งที่จับตาต้องใจตัวผมเป็นพิเศษ คือปืนคู่หนึ่งที่มีสีทองอร่ามสดใสเรืองรองดุจแสงอาทิตย์ยามเช้า Gold Lugers โดยปืนพกลูเกอร์สีทองในเกมผลิตโดยใช้ปืนพกลูเกอร์ P08S โดยในเกมจะใช้ลูกกระสุนขนาด .30 ลูเกอร์ เราจะได้ปืนพกกระบอกนี้หลังจากช่วยเหลือไอ้หน้าหล่อสตีฟออกมาได้ และแลกปืน Max 11S กับเขา เพื่อนำไปปลดล็อกประตูในเวลาต่อไป ปืนกระบอกนี้ผลิตขึ้นอย่างประณีต มีการสลักลายรอบกระบอกทั้งโครงปืนด้านบนและบอดี้จนถึงประกับ งดงามเหมาะแก่การสะสมมากกว่าจะออกมายิงหัวซอมบี้ โดยถ้าคุณอยากได้ปืนกระบอกนี้ในชีวิตจริง ทางค่ายโตเกียวมารุอิได้ผลิตออกมาในช่วงนั้น หลอกล่อให้น่าสะสม ได้หามาครอบครอง ซึ่งถามว่าตอนนี้พอหาได้หรือเปล่า ก็คงต้องบอกว่าพอหาได้ครับ แต่ว่าข่าวร้ายก็คือราคาแรงมาก อันดับที่ 4 วันชื่นคืนสุขของใครหลายๆ คนมันย้อนกลับมาอีกครั้งโดยเฉพาะช่วงปี 2017 ที่ Resident Evil ได้กลับมาเป็นผู้เป็นคนอีกครั้งกับ Resident Evil 7 และไม่ใช่แค่นั้น ในปีเดียวกัน Capcom ได้เขียนภาพยนตร์แอนิเมชัน3มิติออกมาในชื่อ Resident Evil Vendetta สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชมที่ได้รับการกลับมาของ Rebecca Chambers หลังจากที่หายหน้าหายตาไปตั้งแต่ภาค 5 ในโหมด Mercenaries แต่สิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดในภาพยนตร์เรื่องนี้สำหรับผมคือ ปืนกระบอกหนึ่งที่มีสไลด์สีเงินอร่าม บอดี้สีดำขลับ รูปทรงคุ้นเคยในมาดเดิมของ Sig Sauer P226 ปราการสีเงินหมายเลข 9 Sentinel 9 Sentinel 9 ขึ้นจากปืนพื้นฐานอย่าง Sig Sauer P226 E2 อาวุธปืนประจำกายของลีออนที่ถูกผลิตขึ้น เพื่อกองทัพรักษาความปลอดภัยแห่งสหรัฐ DSO หรือ Division of Security Operation ซึ่งครั้งแรกปืนกระบอกนี้ถูกออกแบบและวางแผนว่าจะเป็นปืนพกหลักของลีออนใน Resident Evil ภาค 6 ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นปืน Wing Shooter ในเวลาต่อมา ตัวปืน Sentinel 9 มีสไลด์ ตัวล็อกสไลด์ คันลดนก ไกปืน คันแขวนสไลด์ และตัวปลดแมกกาซีนสีเงินแต่งซิ่ง ด้านหน้าประกอบด้วยปลอกลดแสงที่มีร่องบากอาจจะมีไว้ใช้เพื่อยึดบนผิวหนังศัตรูซอมบี้ไม่ให้เลื่อนไถลเวลาเหนี่ยวไก บอดี้มีสีดำขลับมีตราสัญลักษณ์ DSO ที่ด้ามปืน แมกกาซีนเป็นแบบยาวลูกดก บรรจุกระสุน 9x19 มิลลิเมตร โดยรวมนี่คือผลงานที่งดงามจากสายตานักสะสม และเช่นเคยครับ ทางค่ายโตเกียวมารุอิเคยได้นำปืนกระบอกนี้ออกมาวางขายแล้ว ในช่วงเดียวกับที่ Resident Evil 6 ออกวางจำหน่าย และใช่ครับ ปืนกระบอกนี้ราคานั้นไปลิ่วแล้ว อันดับ 3 เชื่อไหมครับว่าผมไม่ได้เป็นแฟนตัวยงปืนกระบอกใหญ่ๆอย่าง Desert Eagle แต่ทว่าปืนกระบอกนี้ในเกม Resident Evil 2 มันทำให้ผมกลับลำมาชอบ Desert Eagle ได้ในทันที ครั้งแรกที่เราได้เห็น Lightning Hawk คือปี 1998 จากเกม Resident Evil 2 ภาคต้นฉบับ แต่ณจุดนั้นผมคงเด็กมากเกินกว่าที่จะเข้าใจว่าปืนกระบอกนี้มันงดงามแค่ไหน เช่นเคย ค่ายโตเกียวมารุอิก็เคยทำออกมาขายแล้ว และผมก็เคยได้สัมผัสมันกับมือด้วย ในร้านพี่เต้ยมารุคอมแบทเกียร์นะครับ ใครอยากจับปืนพี่เต้ยก็ลองไปขอแกจับได้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ จับปืนพี่เต้ยอะไรนะเฮ้ยมันแปลกๆเหมือนกันนะเนี่ย กลับมาที่ปี 2019 นะครับ เมื่อ Resident Evil 2 ได้ถูกนำมารีเมค และนั่นคือจุดที่เราได้พบกับ Lightning Hawk ฉบับปรับปรุงใหม่อีกครั้ง โอ้แม่เจ้า มันสวยจริงๆ สวยไปด้วยรายละเอียดปืนดังต่อไปนี้แหละครับ Lightning Hawk ขึ้นจากปืน Desert Eagle Mark 19 ขนาดกระสุน .50 AE มีตัวบอดี้และสไลด์สีเงินเงาวับ ตัวด้ามมีประกับซึ่งทำจากไม้ประกอบด้วยโพลิเมอร์สีดำกันลื่น ตัวสไลด์สามารถถอดสลับเปลี่ยนได้เป็นลำกล้องที่มีความยาวขนาด 10 นิ้ว เพิ่มความแม่นยำ ด้วยรางติดอุปกรณ์เสริมพิคาทินี่สามารถติดจุดแดงบนตัวปืนได้อย่างสวยงาม โดยรวมนี่คือปืนที่ดูดีในทุกมิติ มันคือขวานของเทพเจ้าสายฟ้าที่พร้อมจะฟาดฟันลำแสงอัศนีบากลงบนศีรษะของผู้ใดก็ตามที่กล้ามาขวางทางภายในระยะ 25 เมตร และล่าสุดทางค่ายโตเกียวมารุอิก็ได้นำปืนกระบอกนี้ออกมาขายเช่นกันในกล่องไม้หรูพรีเมียม มีสไลด์ปืนมาให้สลับสับเปลี่ยนเหมือนกับในเกม ปืนกระบอกนี้ยังคงพอหาได้ครับ และราคาก็ยังคงสมเหตุสมผลอยู่ อันดับที่ 2 Resident Evil Revelation 2 คือภาคที่ผมไม่ได้ชอบมันมากสักเท่าไหร่ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมต้องตาต้องใจมากจนกระทั่งไปหาข้อมูลเกี่ยวกับปืนกระบอกนี้ Samurai Edge Barry Burton Model Samurai Edge เวอร์ชันนี้ถูกออกแบบขึ้นจากปืนพก Beretta M92F ที่ตัวปลายลำกล้องจะติดปลอกลดแสงอันใหญ่มหึมา แต่ก็เป็นจุดเด่นให้ใครได้พบต้องหลงเสน่ห์เป็นแถวๆ ด้านล่างมีรางพิคาทินี่สามารถติดไฟฉายหรือเลเซอร์ได้ ตัวปืนมีการแต่งบ่อแม็กเป็นพิเศษเพื่อสะดวกแก่การบรรจุกระสุน ตลอดไปจนถึงแมกกาซีนบรรจุ 9x19 มิลลิเมตร ในตัวเกมสามารถบรรจุได้ 9 นัด การใช้งานมีทั้งรูปแบบยิงทีละนัดและแบบ Burst Fire ที่จะออกมาทีละ 3 นัด โดยรวมแล้วผมต้องพูดเลยว่านี่คือการต่อยอดความงามจากปืน Samurai Edge ตัวปกติ ให้ออกมาดุดัน น่าเกรงขาม และในเวลาเดียวกันก็ยังงดงาม หากใครสนใจต้องบอกว่าปืนกระบอกนี้ในโลก Airsoft นั้น ไม่ได้เป็นปืนที่มาหาครอบครองได้ยากนัก ถ้าเป็นค่ายจีน แต่ถ้าเป็นค่ายญี่ปุ่นอย่างโตเกียวมารุอิ เช่นเคยครับ ราคาแพงมากเลยตอนนี้ อันดับที่ 1 คุณจำครั้งแรกที่ได้เห็นตัวอย่าง Resident Evil 7 ได้หรือเปล่าครับ นั่นคือความรู้สึกลิงโลดที่สุด หลังจากที่เกมแฟรนไชส์นี้พยายามจะตะเกียกตะกายตัวเองให้เป็นทุกอย่างเพื่อผู้เล่น จนลืมรากเหง้าที่แท้จริงของตัวเองไปเสียหมด กระทั่งปี 2017 ที่เราได้มีโอกาสเล่น Resident Evil 7 จนจบ และในช่วงเวลาสุดท้าย แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของชายคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าอนาคต ชีวิตจะต้องเผชิญหน้ากับอะไรได้ร่วงหล่นลงมา Samurai Edge Albert W Model 01 นี่คือเพชรยอดมงกุฎเพชรน้ำงามที่สุดเท่าที่ผมเคยพบเจอมา มันคือปืนจากเกมนี้ที่ผมใฝ่ฝันถึงว่าสักวันหนึ่งถ้ามีตังค์จะหามาไว้ในครอบครองให้ได้ Samurai Edge กระบอกนี้ ปืนมีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับของ Albert Wesker ทุกกระเบียดนิ้ว เพียงแต่ใส่ชุดแต่งที่ด้านหน้าของปืนเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไฟฉายและที่เก็บเสียง ในเกมปืนนี้จะบรรจุกระสุนเพียง 3 นัด ทว่าเป็นกระสุนต่อต้านอาวุธชีวภาพพิเศษจากลูอัมเบรล่า ซึ่งในชีวิตจริงคงบรรจุได้มากกว่านั้นต่อแมกกาซีน ดุดันโฉบเฉี่ยวเหนือกาลเวลา นี่คือปืนที่ถูกวางจำหน่ายหลังจากที่ตัวเกมออกจากกระบอกละไม่ถึงหมื่น จนตอนนี้มันไปสู่ดวงจันทร์เรียบร้อยแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิป 5 อันดับเป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นต้องขอออกตัวก่อนว่าข้อมูลไม่พูดเหมือนบอยปืนจีนเลยดีกว่า ก่อนอื่นต้องขอออกตัวก่อนว่าผมเป็นคนยิงปืนไม่แม่น เดี๋ยว
Relax relax สาพะโหสาพะโหเข้าใจป่ะสาพาโหอ่ะ
เอ้า ข้อมูลที่ผมรวมมาอาจจะมีความผิดพลาดบ้าง ผมต้องขออภัยมาณที่นี้นะครับ ยังไงก็ขอฝากติดตามทางช่อง Yarkdoonung X Yarklengame เอาไว้ด้วยนะครับ สัญญาว่าจะลงคลิปอยู่เรื่อยๆ แล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ